สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเอฟซีช่องต้าวเบิร์ดทุกผู้ทุกคน สวัสดียามแลง พาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งโครงการสร้างฮั้วเฮา เพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว เฮาบ่ได้มาเบิ่งตอนเฮ็ด เฮาก็มาเบิ่งตอนแล้วก็ได้ดอกพี่น้อง ให้พี่น้องมาย่างเบิ่ง เพิ่นเซาไปแล้ว 5 โมง 6 โมงแล้ว โครงการสะพานข่อยบ่ทันแล้วง่ายอยู่ แขกหลอดข่อยแหม หัวหน้าข่อยแหม หัวหน้าน้อยแหม หัวหน้าน้อย หัวหน้าแขกหลอด โครงการสะพาน ตั้งเสาแล้วแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ตั้งเสามาฮอดพี้แล้ว เพีย โอ้ เร็วตัวละ เร็วคัก เร็วคัก โอ้ ลงลึกเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ เอาลงจักเมตรเนี่ย เอาลง 2 เมตรพุ้นเด้เนี่ยพี่น้อง 2 เมตรพุ้นเด้ ฝังเสาลงเนี่ย โอ้ มีน้ำพร้อม เนี่ย พุ้นน่ะ โครงการสะพานข่อยเบิ่ง หัวหน้าแขกหลอดลาวมาเฮ็ดหยังไว้พุ้น แต่ว่าน้ำก็ลงหลายเติบแล้วล่ะพี่น้อง บัดนี้มันสิลงได้บ่บัดนี้ มันมีแต่กอไผ่บัดนี้ แขกหลอดลาวมาถิ่มลงไว้ ลงสาบ่ได้แล้วบัดนี้ คันบ่สูบมันแห้งซะก่อน จักสิไปถืกตอนอันนี้ตอนใด ยามใด ลาวมาแก่งถิ่มลง แก่งถิ่มลงมาที่สะพานบัดนี้ น้ำมันหลาย เลยเฮ็ดบ่ได้บัดนี้ นี่ พาพี่น้องย่างเบิ่ง มาถ่ายคลิปเพิ่นว่า เจ้าซักซ้าว่าซั่น เจ้าซ้า อาจารย์กรรชัยลาวมาถ่ายไปเบิดแล้ว โอ้ย บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง อาจารย์กรรชัยลาวสายถ่ายคลิปอยู่แล้วเนาะ ต้าวเบิร์ดแบบมีเวียกมีงานต้องแกะเพลงต้องหยังครับ แต่ว่าก็เป็นลูกศิษย์ ผมก็เป็นลูกศิษย์ลาวนั่นแหละ แนวลาวบ่ได้มีเวียกมีงานหยังอยู่แล้ว ลาวก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้เบิดมื้อแหละครับ พี่น้องก็ฝากติดตามช่องต้าวเบิร์ดคือเก่า ห่วย ห่วย คือเป็นจังซี่นี่ ห่วย นี่คือหยุ่มได้นี่ ห่วย พี่น้อง พุ้นน่ะ คือหยุ่มได้ปะ ต้าวเบิร์ดบัดมีเวียกมีงานพี่น้อง แต่ว่าฝากพี่น้องเบิ่งคือเก่านำคือเก่าล่ะ ฝากลูกศิษย์คนนี้นำแหน่ ฝากลูกศิษย์อาจารย์กรรชัยนำจักคนแหน่ ก็ลาวเป็นคนสอนผมถ่ายคลิป สอนผมเว้า ลาวสิมีคนเบิ่งหลายกว่าผมก็บ่แปลก เพราะว่าลาวถ่ายคลิปมา 2 ปีแล้ว FC ลาวย่อมหลายกว่าผมอยู่แล้ว ฝากพี่น้องเบิ่งแยงต้านำครับ โพสต์เฟซลงไปยุ่งยากนี่ว่าอยากกินหมูกระทะ อาจารย์ข่อยว่าเลี้ยงข่อยแหน่ว่าซั่น ก็เลยตอบกลับเพิ่นไปว่าพาผมไปร้านแหน่ซั่นดอก เพิ่นว่าเมื่อยขับรถ พอหยอกเพิ่นไปซื่อดอก ฮู้จักอยู่ว่าลาวขับรถมาไกล ลาวเป็นคนจังซี่แหละครับ ปกติคันขับรถมาไกลลาวบ่ไปไส เมือบ้านคือกัน คันมีเวียกมื้ออื่นก็จั่งเฮ็ดจั่งซี้ มื้อนี้เฮาขับรถมาเมื่อยๆ เอา คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งครับ เบิ่งของต้าวเบิร์ดคือเก่านำเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งของอาจารย์กรรชัยแล้วก็อย่าลืมมากดติดตาม มากดซับสไครบ์ มาเบิ่งต้าวเบิร์ดนำ เบิ่งแยงฮักแพงกันสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง เนี่ย ฮั้วเฮาก็เฮ็ดจนพุ้นๆ ละ ฮั้วก็เอาลงสองแป้นครับ บ่ได้เอาลงหลาย บ่ได้ลงหลายแป้นเด้ อันกำแพงเนี่ย เอาลงสองแผ่นครับเนี่ย ฝัง เพราะว่าฝังฮั้วลงไป 2 เมตร ผมถามช่างอยู่มื้อนั้นว่าเอาลงจักเมตร เพิ่นว่าเอาลง 2 เมตร อันมื้ออันแมคโครเพิ่นเอาเสามาลง เอาอันฝามาลงเนี่ย เอาตัวกำแพงมาลงเนี่ย ช่างเพิ่นว่าเอาลง 2 เมตร ต้องเบิ่งซะก่อนว่ามันสิใส่ได้จักแผ่น จักแผ่น เพิ่นว่าเอาลงได้สองแผ่นนี่พอดี เพราะว่าเฮาฝัง เพิ่นฝังเสาลงลึก บรรยากาศยามแลงพี่น้อง พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนให้เบิ่งทุกคลิปว่าซั่นเถาะไป ช่วยสนับสนุนครับ ต้าวเบิร์ดก็สิมาถ่ายจังซี่พี่น้องคือเก่า แต่ว่าช่วงต่อไปก็สิเป็นช่วงของการซ้อม ของการแกะเพลง ก็สิมีหลายๆ ช่องมาถ่าย พี่น้องก็อย่าลืมติดตามช่องต้าวเบิร์ดนำแหน่ ติดตามเบิ่งคือเก่าครับ ต้าวเบิร์ดสิได้เปรียบหมู่แต่ยามหมู่บ่อยู่ล่ะ คันแม่นหมู่อยู่ก็สิลดลงแหน่ เพราะว่ายูทูบเบอร์เฮาก็หลายเนาะ ยูทูบเบอร์สาวน้อยเฮาก็มีแต่ช่องดังๆ ต้าวเบิร์ดก็หังก็มาเฮ็ดช่องได้บ่ฮอดปี หังก็ได้ 4 เดือน 5 เดือนนี่พี่น้อง หังก็ได้ 4 กว่าเดือน 4 เดือน 4 เดือน 5 เดือนเฮ็ดยูทูบนี่ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจสนับสนุน อันที่เว้ามาทั้งเบิดนี่บ่ได้อิหยังเด้พี่น้อง ที่เว้ามาทั้งเบิดนี่ก็คืออยากให้พี่น้องซื้อบัตรครับ อย่าลืมซื้อบัตร ราคา 129 บาท <laughs> เฮ้ย ห่าแดกดากคนเนี่ย เกี่ยวไปโง่มาก็มายั่วแต่กูซื้อบัตร พี่น้องว่า กูซื้อแล้วก็สิเว้าอีก เอาก็อ้วนนี่บ่สิว่าพี่น้องว่า ซื้อแล้วก็เว้าให้พี่น้องผู้ใดบ่ทันซื้อเด้อครับ ผู้ใดซื้อแล้วก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งต้าวเบิร์ดครับผม <laughs> อารมณ์ดีพี่น้อง เพราะว่าแกะเพลงเริ่มใกล้สิเป็น สิประสบถึงฝั่งถึงฝาแล้ว ได้หลายเพลงแล้ว อันที่บ่ได้ไปถ่ายคลิป หรือว่าบ่ได้มารายงานให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้หนีไปไส บ่ได้ขี้คร้านครับ บ่ได้ขี้คร้าน บ่ได้ย้านแดด แต่ว่าไปแกะเพลงครับ เพื่อองค์กรและเพื่อส่วนรวมนะ เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิมาถ่ายคลิปอย่างเดียว บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง มันก็เป็นไปบ่ได้ครับ บ่แม่นว่าฮอดยามซ้อม โอ้ย ผมบ่ได้แกะเพลงมาครับ ผมคาถ่ายคลิปจังซี้ มันก็เป็นไปบ่ได้ครับ เดี๋ยวหมู่เขาสิว่าให้ ผมแฮ่งบ่มักให้คนเว้าให้อยู่ แล้วก็บ่ได้มักเอาชนะคนครับ แต่ว่าทางที่ดีก็คืออย่าให้คนเว้าให้ได้ ให้คนเว้าให้ได้น้อยที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้หั้นนะ ที่เว้ามาทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็คืออยากให้พี่น้องซื้อบัตรนั่นละ บ่ได้มีหยังดอก ต้าวเบิร์ดบ่ได้มีหยังดอก มีแค่ใจอันดวงน้อยๆ ดวงนี้ที่มอบให้แฟนคลับ FC ช่องต้าวเบิร์ดทุกผู้ทุกคน ฮักแพง FC ทุกผู้ทุกคน FC สาวน้อยเฮา อยากให้พี่น้องซื้อบัตรเข้ามาเบิ่ง บัตรราคา 129 บาทครับ ผู้ใดซื้อแล้วก็ขอบคุณหลายๆ ถ้าอยู่ในกลุ่มขอบคุณที่ซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งต้าวเบิร์ด สนุกบ่า <laughs> ขอบคุณที่ซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งทีมงานสาวน้อยเฮา โอ้ย เหง้าไม้ใหญ่นี่เพิ่นจะไปไสน้อนี่เนาะ ผู้ใดบ่ทันซื้อก็ฟ้าวซื้อครับ เพราะว่าจะเป็นไลฟ์สุดท้ายแล้ว ก่อนที่เราจะซ้อม มันซ้อมวงใหญ่ เราจะออกงานวงใหญ่แล้ว นี่ไว้เท่านี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณ สวัสดีครับผม